สวัสดีค่ะ มาเด้อมื้อนี้กินน้ำพริกปลาทูค่ะปลาทูตัวใหญ่ๆปลาทูหกตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อค่ะ อันนี้ชะอมชุบแป้งทอด อันนี้กะหล่ำลวกค่ะกะหล่ำต้ม มีบักเขือ แล้วก็มีน้ำพริกปลาทูเด้อค่ะมื้อแลง เดี๋ยวสิว่าบ่ได้ตำน้ำพริก บ้านนี้ตำน้ำพริกเองเด้อค่ะบ่ซื้อกินเพราะว่ามันหวาน ทุกอย่างเราต้องตำเอง อันนี้ใส่น้ำร้อนนะคะ ใส่น้ำร้อนตำกะปิแล้วก็เอาน้ำร้อนใส่บ่ใส่น้ำเย็น ทุกอย่างบ้านนี้กินน่ะต้องตำน้ำจิ้มเองบ่แม่นดูดีดีเอ้ยบ่แม่นดูถูกฝีมือคนนอกบ้านเด้อค่ะบ่แม่นดูถูกว่าแม่ค้าพ่อค้าพ่อขายเพิ่นเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้กินส่วนรวมเนาะค่ะ เพราะว่าสาธารณะซื้อกินเนาะค่ะ แต่อันนี้เรากินในครอบครัวเราเราเฮ็ดในครอบครัวเราเราก็สิปรุงตามตามรสที่เรากินเนาะค่ะเราสิไปเอาตามที่เพิ่นเฮ็ดขายบ่ได้เฮ็ดขายก็สิสิส่วนมากสิเหมาะสมกับพวกวัยรุ่นเนาะค่ะ พวกเด็กๆไปทำงานจั่งซั้นเขาเจ้ากินได้เพราะมันสิออกหวานแรงเนาะค่ะ อันนี้เราตำเองมันก็สิบ่ออกหวานแรงมันก็สิออกนิดนิดเพราะว่าเราบ่ใส่หวานหลาย อีกอย่างหนึ่งอะข้างนอกเพิ่นเพิ่นใส่บักนาวบ่หลายบ้านนี้กินบักนาวหลาย เบิ่งเด้อค่ะ บักนาว บักนาวนี่ตำทีหนึ่งบักนาวอย่างน้อยก็สามสี่ลูกถึงห้าลูก เวลาตำน้ำพริก น้ำพริกนิดเดียวนี่แหละค่ะนี่เพราะว่าบ้านเรากินเปรี้ยว กินกับผักต้มผักลวก ทุกอย่างบ่ใส่ชูรสเด้อค่ะบ้านนี้เฮ็ดกับข้าวบ่มีชูรสแต่แซ่บเชื่อเชื่อถือได้ฝีมือเชฟประจำบ้านเรา เพราะว่าทำอาหารมาหลายปีตลอดชีวิตนี่ทำแต่อาหารอย่างเดียว เชื่อฝีมือได้น้ำจิ้มสุกี้น้ำพริกกะปิสุดยอดบ่ต้องบ่ต้องพึ่งผงชูรสเลยแซ่บแซ่บทั้งนั้นเลย ฝีมือเพิ่นนี่สุดยอด ผู้ใดจ้างไปไสนี่เพิ่นบ่ไปค่ะ เพราะบ้านนี้บ่ให้ไป <laughs> น้องน้องนุ่งนุ่งอยู่นี่บ่ให้ไป จ้างแพงปานใดก็บ่ให้ไปค่ะ เพราะว่าอยู่ประจำบ้าน ผู้ใดมากินฝีมือเพิ่นน่ะติดใจซุคน เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอาหารแซ่บบ่โดยบ่ต้องใส่ชูรสเลย มีคนเอาไปเว้าให้ที่ทำงานเด็กน้อย เด็กน้อยว่า จะจ้างอ่ะ ให้เขามาทำอาหารให้อ่ะ เขาจะมาไหม เพิ่นบ่ไปดอกเด้อค่ะ เขาบ่ให้ไปดอก ตำหลายเด้อค่ะ บ้านนี้กินเหลือเอาเข้าตู้เย็นไว้กินหลายมื้อ <laughs> แซ่บแซ่บตำเองกินเองสุดยอด อุปกรณ์การทำอาหาร ก็สิจบคลิปไว้แค่นี้นะเนาะค่ะ รีวิวให้เบิ่งว่าเมนูมื้อนี้เฮามีหยังแหน่ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ พี่น้องอยู่ต่างประเทศก็ได้ อยู่ทั้งเมืองไทยก็ได้ อยู่ทุกทวีป ยุโรปอเมริกา กับข้าวบ้านเฮาเนาะค่ะ อาหารบ้านบ่แม่นอาหารบ้านๆเด้อค่ะปลาทูเดี๋ยวนี้แพงแพง มากินนำกันแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ อยากให้มากินนำกันอยู่ค่ะ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็สิอยากกินอาหารบ้านเฮาเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ทางพุ่นก็โดนๆเพิ่นอาจสิ เพิ่นก็สิมีกินคือกันล่ะค่ะ แต่ว่ามันก็สิแตกต่างจากบ้านเฮาหน่อยหนึ่ง จบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้แน่เด้อค่ะ สุผู้สุคนสิได้อยู่นำกันไปดนๆ รีวิวอาหารการกินให้กันเบิ่งจั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่าสิได้แซ่บๆนำกันเนาะค่ะ ผู้ใดเพิ่นอยากกินเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดกินเนาะค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ